สวัสดีเพื่อนสมาชิก เอ เอ Vitality ทุกท่าน เมื่อเอ่ยถึง TOPS หลายคนมีโอกาสได้ไปใช้บริการกันเป็นประจำใช่ไหมคะ สมาชิกทราบกันไหมคะว่า พวกเราชาว เอ เอ Vitality สามารถซื้ออาหารเพื่อสุขภาพใน TOPS แล้วเราจะได้ส่วนลดเงินสด แถมยังได้เก็บคะแนนเพื่อนำไปปรับระดับให้เป็นแพลตินัมกันได้อีกด้วยค่ะ
พี่นวลคะ พูดถึงตรงนี้เนี่ยมีคำถามค่ะว่า มีขั้นตอนการขอรับส่วนลดยังไงบ้างอะคะ ใช้ได้ทุกสาขาไหม สินค้ามีอะไรบ้างที่ได้รับส่วนลด ได้รับส่วนลดสูงสุดเดือนละเท่าไหร่ และถ้าใช้สิทธิ์คนเดียวไม่หมด แบ่งให้เพื่อนเอาไปใช้ด้วยได้ไหมคะ สะสมคะแนนยังไงอะคะพี่ แล้วถ้าคะแนนไม่ขึ้นต้องทำยังไงบ้างคะ
โอ้โห ทำไมสงสัยเยอะจังครับเนี่ย เอาล่ะ ก่อนที่พี่นวลจะตอบ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ การที่เราจะได้รับสิทธิ์ส่วนลดง่ายมากๆ เพียงแค่เราเป็นสมาชิก เอ ไอ เอ Vitality เราก็มีสิทธิ์แล้ว และการเป็นสมาชิก เอ ไอ เอ Vitality ก็ง่ายจนเราไม่รู้ตัวกันเลยทีเดียว เพราะการที่เราทำกรมธรรม์ใหม่ที่เข้าร่วมโครงการกับ เอ ไอ เอ ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอ Vitality Protection หรือ เอ ไอ เอ Vitality Unit Link เราก็จะได้รับสิทธิ์เป็นสมาชิกแล้วล่ะครับ ส่วนการขอรับส่วนลดนั้นก็ง่ายแสนง่าย เพียงเราซื้ออาหารเพื่อสุขภาพ และแสดงบัตรสมาชิก e-card ในแอปพลิเคชัน เอ ไอ เอ Plus เท่านี้เราก็ได้รับส่วนลดกันแล้วล่ะครับ แล้วอาหารเพื่อสุขภาพมีอะไรบ้าง มีทั้งหมด หก รายการนะครับ หนึ่ง ผักสด สอง ผลไม้สด สาม นมสดพาสเจอร์ไรซ์สูตรพร่องมันเนย สี่ ไข่สด ห้า ปลาสด หก ข้าวสารไม่ขัดสี สมาชิกจะได้รับส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดซื้อเดือนละ สองพัน บาท รับส่วนลด สามร้อย บาทต่อเดือน สูงสุด สามพันหกร้อย บาทต่อปี ลองไปใช้ดู สิทธิ์ดีมีต้องใช้นะครับ พี่นวลเพิ่มเคล็ดลับส่วนลดให้นิดนึงนะครับ ซื้อสลัดบาร์ก็ได้รับส่วนลดเช่นกันครับ ถ้าเราใช้สิทธิ์คนเดียวไม่หมด ก็สามารถแบ่งให้เพื่อนหรือคนที่คุณรักไปช่วยใช้บ้างก็ได้นะครับ เพื่อนได้รับส่วนลด ส่วนเราก็ได้รับคะแนนโดยปริยาย เป็นยังไงบ้างครับ ได้คะแนนแบบฟินๆ นอกจากนั้นเรายังสามารถเก็บคะแนน โดยทุกๆ ห้า บาทที่เราซื้ออาหารเพื่อสุขภาพจะได้รับ หนึ่ง คะแนน สูงสุดไม่เกิน สี่ร้อย คะแนนต่อเดือน เท่ากับว่าเราจะได้คะแนนสูงสุดถึงปีละ สี่พันแปดร้อย คะแนนกันเลยทีเดียว ดังนั้นการที่เราจะเป็นแพลทินัมก็จะเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ สมาชิกสามารถใช้สิทธิ์ที่ TOPS และ TOPS ฟู้ดฮอลล์โดยสามารถดูสาขาที่ไม่เข้าร่วมที่ใต้คลิปเลยครับ หากติดปัญหาการใช้งาน ก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเลยครับ พี่นวลจะมาตอบทุกคำถามให้ ลองไปใช้สิทธิ์กันดูครับ สิทธิ์ดีมีต้องใช้ คะแนนยิ่งมาก สถานะยิ่งสูง สิทธิประโยชน์ยิ่งเพิ่มขึ้น แล้วพบกันคลิปถัดไปนะครับ